ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาดูช่างย้อมผมให้นางแปงกันในวันนี้ค่ะ ดูซิ ช่างนี้ที่อันนี้นะคะที่รองเปื้อนนี่ก็จะเป็นผ้าปูโต๊ะค่ะ แล้วก็ที่แปรงนี่ก็ไม้แปรงฟันจ้า <laughs> เอ็นดูมากเลย อันนี้น้องแป้งเชียงตุงนะคะ อันนี้จะเป็นการประหยัดไปด้วยนะ ใครแบบมีวิธีหรือเทคนิคยังไงก็สามารถลองทำเองได้ โดยการย้อมสีผมให้กลับมาเป็นสีธรรมชาติ ไม่จริงๆอ่ะ เราไม่ได้เล่นสีนะคะ ตรงปลายๆมันเนี่ย มันอยู่ๆมันก็จะเหลือง แล้วก็มันแบบมันบางแบบมันไม่ค่อยมีน้ำหนักอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็รู้สึกว่ามันแบบมันออกเป็นสีมันเหมือนหอนไก่เลยค่ะ ดูตอนนี้ อันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติ อันนี้ก็ตัดไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะ ตัดทิ้งไปตัดทิ้งไปจนแบบผมมันจะสั้นแล้วจนพอมันยาวมาหรือว่าคือแบบยังไงอะเราไม่ได้เล่นสี เอ้าตัดทิ้งรอบเท่าไหร่ มันก็ยังเป็นสีอันนี้อยู่ดีไหนๆเราก็มาใช้เป็นสีธรรมชาติไปเลยสีดำนั่นแหละ ดำไม่ใช่สิ coffee ดำblack coffee อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะมาดูนางแปงเดี๋ยว
กินก็กินต้าก็ต้าในกะก็ผีก็ผีเนี่ย
ใช่ ดูตอนจบอีกทีหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ดูซิดูซิเน้นตรงปลายค่ะ เพราะว่าตรงรากมันเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะ คือน้องแป้งไม่ได้ย้อมผมมาประมาณอู้คุณนายหลายปีมากๆแล้วเนาะโอ้ตั้งแต่ 3-4 ปีได้แล้วนะเนี่ยโอ้ยไม่ใช่สิโอ้2 ปี2 ปีน่าจะได้ค่ะ2 ปีถึง3 ปีนี่แหละ ก็ตัดก็หลายรอบตัดประมาณตั้งแต่ทำทรงผมลิซ่าหน้าม้าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ2-3 รอบ ก่อนจะไปก่อนสิ้นปี ปีก่อนก่อนแรกนี้ก็ตัดอยู่นะ แต่ไม่ได้เล่นสีนะคะทุกคน อันนี้ตังนะน้องแป้งอยากจะบอกว่าใครที่แบบว่าทำสีบ่อยๆ นี่ก็ดูแลผมบ้างนะคะนะดูแลผมบ้าง ผมจะได้ไม่เสียนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เทคนิคนะคะ ถุงมือก็อันใหม่อยู่ค่ะ <laughs> นางแป้งย้อมผม สามารถทำเองได้ง่ายๆ โดยประหยัดงบไปด้วยนะคะ คือถ้าแบบว่าอยากจะอบหรือไดหรือว่าอยากจะหมักมันเป็นทรีทเมนต์อย่างเงี้ยเราก็สามารถไปได้อยู่ นี่ ได้อยู่ค่ะ ใช้ไปเลยคุณนายใส่เยอะๆไปเลย เดี๋ยวเราก็ใส่2รอบ
โอ้ค่ะ โอ้ค่ะ
พอสิ นี่เยอะตั้งเยอะเลยนะ โอเค ทำไปก่อนนะ ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ ถุงอะไรนะ ผ้าปูโต๊ะ แล้วก็ไม้แปรงฟัน ก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ